สวัสดีครับ ผมเปานะครับ วันนี้ก็จะมาตอบข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทักทักมาถามเยอะมากนะครับ ว่าเกี่ยวกับโพสต์นี้นะฮะโพสต์ข้างบนนี้นะครับว่าโอเคคอร์ดนี้มันคืออะไรนะฮะสำหรับที่ลุงเขาเขียนไว้ว่าคอร์ด C major วงเล็บเก้านะครับแล้วก็มี D dog สิบสาม ด้วยวงเล็บปิดนะ อ่ะเราจะมาตอบในสองหัวข้อนะก็คือเรื่องของทางทฤษฎีแล้วก็เรื่องของทางปฏิบัตินะครับ ซึ่งทางทฤษฎีเนี่ยคอร์ดที่เขียนในลักษณะนี้ไม่มีนะ <laughs> เขาไม่เขียนคอร์ดกันแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วอ่ะไปแล้วแม่ผมอ่ะนะครับอันดับแรกเลยก็คือเมื่อเราเจอคอร์ดที่เป็น C major เจ็ด วงเล็บเก้านะครับ จริงๆแล้วอ่ะเรามักจะรวบเข้ามาอยู่ในตัวของชื่อคอร์ดอยู่แล้ว เช่น C major ไนน์ นะครับเนาะก็จะมีโน้ต C E G B D dog เข้ามาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่มีตัว ไนน์ เข้ามานะครับ มีการเพิ่ม extension เนี่ยนะครับ เราจะต้องมี เซเว่น เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่า C E G แล้วไม่มี B เนี่ยเราไป D dog เลยหรือมีตัว ไนน์ มาเลยนะครับ เราจะเรียกว่า add ไนน์ นะทีนี้ต่อมานะครับคือเรื่องของ D dog สิบสาม นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนผิดนะ จาก D dog นี้เขาอาจจะเขียน flat สิบสาม มากกว่าเป็น B boy สิบสามนะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่าผิดนะ เพราะว่าแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ย D dog กับ B boy ก็ห่างกันอยู่นะ มันไปจิ้มโดนได้ยังไงไม่รู้นะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าจริง <laughs> อาจจะสื่อถึงขั้นคู่นี้จริงๆนะครับ แบบคู่ diminished สิบสาม อะไรเงี้ย ก็จะได้โน้ตตัว C กับ A อีก octave หนึ่ง octave สูงนะครับ ซึ่งเป็นตัว A double flat เสียงที่ผสมกันก็จะเป็น C กับเสียง G หรือเสียง A double flat ก็เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร เออ อาจจะแบบแค่ปั่นๆหรือเปล่านะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือทางทฤษฎีทั้งหมดนะครับนะก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น C อ่า major ไนน์ flat สิบสาม เนาะ เราก็จะได้โน้ต C E G B boy D dog แล้วก็ A flat นั่นเองนะครับเนาะอาทีนี้มาดูกันว่าทางปฏิบัติเป็นยังไง แล้วก็โซโล่ยังไงนะครับ กับคอร์ดนี้นะครับ โอเค และนี่คือโน้ตทั้งหมดในคอร์ด C major ไนน์ flat สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้ากดให้ง่ายๆขึ้นอาจจะเป็นประมาณ อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้โน้ตที่เรามีทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราจะหาว่าโอเคมันใช้สเกลอะไรโซโล่ได้บ้างเนาะ ทั้งสเกลนั้นน่ะจะต้องประกอบด้วยโน้ตทั้งหมดที่มีในคอร์ดที่เรากดนะครับ ก็คือมี C มี E มี G มี A flat มี B นะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมานำเสนอสเกลแห่งความลับนะครับ <laughs> เรียกว่าสเกล C harmonic major นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ ปกติเราจะเจอแบบ อ่า harmonic minor เนาะ ทีนี้เราจะไป C harmonic major ก็คือเปลี่ยนตัว minor third ให้กลายเป็น major third นั่นเองนะครับ สังเกตว่าทุกโน้ตในสเกลนี้จะตรงกับคอร์ดที่ว่ามานะครับ มี C มี E มี G มี flat สิบสาม มี B boy นะครับ major เซเว่น นะครับ ซึ่ง พอเราเล่นจนคล่องนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับหนึ่งอีกหนึ่งสเกลครับ คือสเกล F melodic minor อ่า แต่ว่าเริ่มที่ตัว ห้า ของ F melodic minor
ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Jazz Theory เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสมัครคอร์สออนไลน์ได้นะฮะ เรามีขายคอร์สเรียนเปียโนแจ๊สนะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้งการเล่นและเน้นทฤษฎีสุดๆนะครับ ที่ทำให้เราสามารถเอาไป adapt ใช้ได้กับทุกๆสไตล์เพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ Jazz Theory เนี่ย ผมรับรองเลยว่า ทำได้หลายอย่างมากๆนะครับ ก็อย่าลืมมาสมัครเรียนกันด้วยนะครับ ถือโอกาสขายคอร์สเลยนะครับ โอเค ลิงก์การสมัครอยู่ใต้ description นะครับ ไว้มาเจอกันในคาบครับ